สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูคาบูแดดกันนะครับ ว่าท่อทางต่างๆเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับน็อต2ตัวนี้ปรับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนนะว่าคาบูมันทำหน้าที่ดูดอากาศวิ่งทะลุผ่านตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะดูดน้ำมันในอ่างขึ้นไปตามรูต่างๆ เข้าไปผสมกับอากาศนะครับ น้ำมันกับอากาศผสมกันแล้วมันก็จะจ่ายเข้าห้องเผาไหม้นะครับ อันนี้คือหลักการทำงานของคาบูนะครับ โดยคาบูมันจะทำงานอยู่ 2 จังหวะหลักๆนะครับ คือจังหวะ main jet กับจังหวะ pilot jet นะครับ Pilot Jet นี่คือจะจ่ายน้ำมันในรอบเดินเบา จังหวะสตาร์ทนะครับ จังหวะไม่ได้เร่งคันเร่งเลี้ยงประคองเครื่องไปเรื่อยๆบัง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 มันจะกินน้ำมันที่ Pilot Jet นะครับ ส่วน Main Jet นะครับ มันจะกินน้ำมันในจังหวะที่เราเร่งคันเร่งแบนแบนแบนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะว่าปัญหาเราอยู่ที่เฮ้ยรอบเดินเบาเราไม่นิ่งสตาร์ทติดยากนะครับ เบาแล้วดับเราก็มาแก้ปัญหาที่ Pilot Jet นะครับ ส่วนจังหวะเร่งคันเร่งเราเร่งคันเร่งแล้วมันมีปัญหา ไม่ว่าต้นกลางปลายนะครับ เราต้องมาแก้ที่จังหวะ main เพราะ main มันจ่ายน้ำมันที่จังหวะเร่งคันเร่งแมนแมนแมนดูดน้ำมันที่ main ส่วน pilot มันจะดูดน้ำมันในจังหวะที่เราไม่ได้เร่งคันเร่งนะครับคาบูมันจะจ่ายน้ำมันในจังหวะที่ไม่ได้เร่งคันเร่งเครื่องก็ติดถูกต้องไหมครับจังหวะเร่งคันเร่งเครื่องก็ติดเพราะฉะนั้นแล้ว2รูนี้มันจะทำงานกันคนละจังหวะนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า ทางเดินน้ำมันกับอากาศเนี่ย มันวิ่งจากไหนไปไหนบ้างแล้วน็อตพวกนี้นะครับ ปรับปุ๊บมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไปช้าๆครับช้าๆชัดๆเหมือนเดิม ตรงนี้คืออากาศเข้าใช่ไหมครับเนาะอากาศเข้าตรงนี้จะกรองเข้ามานะครับ หรือใครจะเปลือยก็แล้วแต่เราข้างล่างนี้มันจะดูดน้ำมันขึ้นไปจากอ่างฟึบขึ้นไปลักษณะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้อากาศเข้า อันนี้น้ำมันเข้านะครับไป แล้วอากาศเข้าแต่ละรูเนี่ยมันวิ่งไปไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเอาตรงกลางก่อนเลยนะครับรูเล็กๆตรงกลางผมจะฉีดน้ำเข้าไปนะครับปึ๊บแล้วดูนะครับ ผมจะอุดเมนนะ มันจะต้องวิ่งขึ้นไปตรงรูตรงกลางนะครับ เห็นไหมเนี่ยตรงกลางเมนหลักนะครับ ตรงนี้คืออากาศเข้าไปสำหรับเลี้ยงแกนนมหนู main jet นะครับ เนี่ย แกนของมันเนี่ยมันจะมีรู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 อยู่ไหมเห็นไหมนะครับ มันต้องมีอากาศวิ่งเข้าไปเลี้ยงนะเพราะฉะนั้นอากาศที่วิ่งเข้าไปเลี้ยงแกนนมหนู main jet เพื่อให้น้ำมันมันวิ่งขึ้นมา ง่ายแล้วก็กระจายเป็นฝอยได้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีนะครับหลักการทำงานผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ดูเป็นรูปดีกว่านะครับ แล้วก็อันนี้คือรูของนมหนูนะครับ เปลี่ยนรูใหญ่รูเล็กก็มีผลนะครับ ยิ่งรูใหญ่น้ำมันก็ยิ่งขึ้นได้เยอะ รูเล็กก็น้ำมันก็ขึ้นได้น้อยนะครับ อันนี้คือ เขาเปลี่ยนรูใหญ่หรือรูเล็กทำไมนะครับ อันนี้คือแกนของนมหนู main jet นะครับ จะเห็นว่าอากาศมันวิ่งเข้าไปเลี้ยง ที่ main เนาะเดี๋ยวผมจะลองอุดข้างบนให้ดูอุดตรงรู main ข้างบนให้ดูนะครับปึ๊บมันจะวิ่งทะลุมารู main ข้างล่างจริงไหมนะครับ เนี่ยมันจะต้องวิ่งมารูล่าง ใช่ไหมครับ เห็นไหมถ้าผมอุดรูล่าง เปิดรูบนนะครับ อากาศวิ่งเข้าตรงกลางมันก็จะต้องวิ่งขึ้นไปข้างบนเห็นไหมโอเคนะครับจบแล้ว สำหรับอากาศเลี้ยง main jet นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ มันวิ่งไปไหนนะครับ ฉีดน้ำดูนะครับ มันจะวิ่งเข้ามา